สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้เป็นที่ทราบผลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2024 ที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม คู่ระหว่างไทยพบกับอินโดนีเซียซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง2โค้ชไทยโค้ชยะของไทยเรานะครับกับโค้ชชำนาญซึ่งเป็นชาวไทยนะครับที่รับงานคุมทีมชาติอินโดนีเซีย สถิติการแข่งขันนะครับ5ครั้งหลังสุดไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปถึง5ครั้งและไม่เคยเสียเซตให้กับอินโดนีเซียเริ่มการแข่งขันในเซตแรกครับไทยเอาชนะไปก่อน 25-14 ขึ้นนำก่อน 1-0 เซตเซตที่2ไทยชนะอินโดนีเซีย 25-20 เรียกได้ว่าอินโดนีเซียเล่นได้ดีขึ้นถือว่าโค้ชชำนาญนะครับแก้เกมได้ดีทีเดียวแต่ชื่อชั้นและกระดูกนะฮะยังสู้ไทยเราไม่ได้เซตที่3ไทยยังเล่นได้แน่นอนกว่าและเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 25-11 จบเกมไทยชนะ 3-0 25-14 25-20 และ 25-11 ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับก่อนการแข่งขันนั้นทั้งแรงกิ้งและความสามารถนักกีฬาไทยกับอินโดนีเซียยังห่างกันมากแต่ที่ชื่นชมครับคือโค้ชชำนาญที่กระตุ้นตลอดเวลาท่านผู้ชมครับต่อไปเราจะได้นำความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยชาวเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียตลอดจนชาวไทยและเวียดนามเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเรามารับชมกันครับโดยเรานะครับจะเริ่มจากชาวอินโดนีเซียกันก่อน โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกนะครับได้บอกว่า ระดับโลกกับระดับโปรลีก ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาครับมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ35นะครับฮ่าฮ่าฮ่าผู้เล่นที่ดีที่สุดของอินโดนีเซียเมื่อเผชิญหน้ากับประเทศไทยเป็นเพียงนักเรียนชั้นอนุบาลเท่านั้นคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าชนะก็เซอร์ไพรส์แพ้ก็ไม่แปลกใจต้องยอมรับว่าไทยยังอยู่เหนือเรา มุมมองท่านต่อมาครับเหมือนจะยอมแพ้ก่อนลงแข่ง เรามาต่อกันด้วยความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ ระดับที่แตกต่างกันระหว่างอินโดนีเซียและประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับโดยชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้ให้แง่คิดนะครับที่เป็นประโยชน์กับทีมอินโดนีเซียมากโดยเขานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการชนะฟิลิปปินส์และแพ้เวียดนามถ้าแพ้ฟิลิปปินส์ก็ถือว่าถอยและเตรียมถอยถ้าชนะเวียดนามเตรียมพร้อมได้รับคำชม ถ้ายังเป็นผู้ชนะอันดับ3ก็เรียกว่าเดินอยู่กับที่5ปี คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทย เล่นในระดับ VNL น่ากลัวร่วมมือกันดีจริงๆใน VNL พวกเขาคุ้นเคยกับการต่อสู้กับทีมระดับโลกและยังมีประสบการณ์มากมายอีกด้วย มุมมองท่านต่อมาครับวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นหนึ่งในวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในเอเชียนอกเหนือจากญี่ปุ่นจีนเกาหลี ชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปครับเขาได้บอกว่าไทยเป็นเพียงทีมธรรมดาถ้าพวกเขาดีก็คงได้ไปเล่นที่ปารีสตอนนี้ ก่อนที่จะมีชาวอินโดนีเซียนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมเสริมว่า นี่คุณไม่มีทีวีและไม่มีโควต้าอินเทอร์เน็ต ฉันควรทำอย่างไรดีพร้อมกับเสียงหัวเราะนะครับฮ่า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  ก่อนที่จะมีชาวอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับคงหมั่นไส้เจ้าของคอมเมนต์แรกนะครับที่บอกว่าไทยเป็นเพียงทีมธรรมดาโดยเขาได้กล่าวว่ากรุณาใช้มือถือด้วยรู้ไหมว่าคนไทยไปเล่นที่ไหนก็ได้ในโลกไม่เหมือนกับอินโดนีเซียที่มีแค่เมกาวตีไปเล่นนอกประเทศก่อนที่จะมีชาวอินโดนีเซียอีกท่านนะครับจะเข้ามาคอมเมนต์ต่อท้ายว่า อย่างน้อยนะคุณก็ควรหาคำตอบก่อนว่าทีมไหนประเทศไทยก่อนแสดงความคิดเห็นนะความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับไทยเป็นทีมที่เติบโตเต็มที่ใน VNL และเล่นด้วยกันมานานหลายปี ในขณะที่อินโดนีเซียอยู่ที่นั่นเพียง 4 วันดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะแพ้รักษาจิตวิญญาณอินโดนีเซียเราต้องยอมรับว่าประเทศไทย ดีกว่าเรามากท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย ต่อไปครับเรามาต่อกันด้วยความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์นะครับเริ่มจากท่านแรกนะครับเขาก็ได้บอกว่าสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือพวกเขาพยายามแข่งขันในทุกทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือทีมสโมสร โดยไม่คำนึงถึงประเภทอายุไม่ว่าจะเป็น U20 U18 เป็นต้น มุมมองชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาครับอินโดนีเซียพ่ายแพ้เพราะพวกเขาไม่สามารถฝึกซ้อมได้โดยตรง เนื่องจากเที่ยวบินล่าช้า และก็มาถึงชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายนะครับต่อไปก็จะถึงคิวฟิลิปปินส์และเวียดนามที่จะได้เจอกับพลังตบสาวไทย ต่อไปครับท่านผู้ชมครับเรามารับฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกนะครับเขาได้บอกไว้ว่าแม้ว่าไทยจะแข็งแกร่งแต่อินโดนีเซียก็สู้ เหมือนยอมแพ้คงจะออมกำลังไว้สู้กับเวียดนามต่อไป มุมมองชาวเวียดนามท่านต่อมาครับทำงานหนักใน VNL เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับซีวีลีกมันคุ้มค่าจริงๆคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ไทยเล่นเหมือนขี่ม้าชมดอกไม้น่ารักมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับชอบการเล่นของสาวไทยดูเขาเล่นกันดีมากทีมนี้ประเทศไทยจะคว้าแชมป์ประเทศไทยยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามต่อไปครับเรามารับฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันนะครับ เริ่มต้นจากชาวไทยท่านแรกนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่า อินโดเขายังหิ้วเด็ก U18 ไปลงสัมผัสเกมส่วนพี่ไทย U35 ยาวๆไปเลย เฮ้อ มุมมองชาวไทยท่านต่อมาครับอบต.ก็คืออบต.แทนที่จะให้เด็กใหม่ลงไปเล่นบ้างมันก็ขนชุดใหญ่ลงยังกะแข่งโอลิมปิกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วเด็กเมื่อไหร่จะได้เกิดได้หาประสบการณ์ระยะ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับโค้ชเก่ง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 มากส่งตัวทีมระดับโลกลงเล่นกับทีมระดับที่75ของโลก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับจริงๆอวนาเป็นโค้ชก็ชนะไม่ต้องถึงมือยะหรอก ชาวไทยท่านต่อมานะครับคอมเมนต์ไว้ว่ารู้แล้วทำไมโค้ชยะไม่ปล่อยตัวสำรองลงเล่นแม้แต่เซตเดียวแข่งกับทีมระดับอาเซียนด้วยกันหากเสียเซตแม้แต่เซตเดียวโค้ชหน้าแหกมากเลยแหละก็เลยต้องให้ตัวเล่นหลักลงเล่นตลอดทั้ง3เซต คอมเมนต์ลำดับต่อไปครับมีความเป็นเหมือนทุกคนเลยแทนที่จะให้ดาวรุ่งลงสนามตอนเนชั่นลีกดันให้ลง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับส่งตัวสำรองลงก็ได้ครับแบบนี้ผมเชียร์ไม่สนุกเลยบอกตามตรงแทบจะหลับ ไม่มีความตื่นเต้นในการเชียร์เพราะมันไม่สูสีเอาซะเลยเอาน้องๆหน้าใหม่ลงไปเล่นผมว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ต่อวงการวอลเลย์บอลอาเซียนและประเทศไทยมากกว่านะครับและนี่ก็คือความคิดเห็นของทางด้านแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าในวันนี้นะครับไทยถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะในระดับอาเซียนวอลเลย์บอลไทยเรานะครับพัฒนามาไกลมากยากที่ประเทศในย่านนี้นะครับจะสู้เราได้ วันนี้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยส่วนใหญ่นะครับในวันนี้จะมองว่าทำไมไม่ส่งเด็กๆลงซึ่งถ้าหากต้องการชัยชนะนะครับก็น่าจะให้รุ่นพี่นะครับคอยประคับประคอง นักกีฬาที่ลงแข่งวันนี้น่าจะเก็บไว้รายการใหญ่ๆน่าจะให้รุ่นน้องได้หาประสบการณ์ถ้าหากวันนี้แพ้ก็จะได้แก้ไขได้ตรงจุดแต่ถ้าเอาชุดใหญ่ลงมาเล่นเต็มขนาดนี้ไม่เป็นแชมป์ก็อยู่ยากแฟนวอลเลย์บอลบางท่านนะครับก็ได้บอกว่าเป้าหมายพัฒนาการไต่อันดับโลกแต่ยังก้าวไม่พ้นอาเซียนเด็กๆที่มีแววหลายคนโดนดองจนไม่ได้เกิดและถึงวันหนึ่งก็จะเข้าสู่ยุคตกต่ำยาวๆเพราะประสบการณ์กับพัฒนาการไม่ต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารที่ทีมงานสาระดีกีฬาดังนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ